ในหัวข้อนี้จะเป็นการเขียนโปรแกรม เพื่อควบคุม LED ด้วยแผงควบคุม Arduino ตัวนี้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะมีอยู่ใน component นะครับ ลากออกมาเลย ลากอุปกรณ์ออกมาให้ครบเลย จากนั้นให้ทำการต่อวงจรให้หลอด LED ของเราเนี่ยทำงานซะก่อน แล้วค่อยไปเขียนโปรแกรม วิธีการเมื่อเราดึง component ต่างๆมาแล้วนะครับ ให้ครบเนี่ย ให้เราทำการคลิกลงไปที่อุปกรณ์ก่อน แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อย ส่วน resistor ตัวนี้เนี่ยก็ตั้งชื่อ แล้วก็เซตเป็นสัก 200 โอห์ม เดิมมันจะเป็นน่าจะเป็น 1 กิโลโอห์มนะครับ ลองเซตเป็น 200 โอห์มนะทีนี้ต่อวงจรเลยนะครับหมุนสักหน่อย เดี๋ยวเราจะเอาขาลบมาต่อเข้ากับ resistor มาต่อเข้ากับไฟลบนะ GND นะ ลากมาสักไกลนะฮะ เพื่อความสวยงาม ที่สำคัญเลยอย่าลืมเปลี่ยนสี ทีนี้ขาบวกให้เชื่อมกับขา 5 เลยขั้วบวกของหลอด LED เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะทำการเขียนโปรแกรม เรามาที่โค้ดครับ ลบโค้ดเหล่านี้ออกให้หมดนะ แล้วก็พิมพ์ลงไปเลยนะ เริ่มจากการสร้างฟังก์ชัน void setup ก่อนนะครับ void setup อักขระต้องพิมพ์ให้ถูกนะจ๊ะ มองไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยวขยายโค้ดให้เป็นตัวใหญ่ๆ ทีนี้ในโค้ดก็จะมี pin นะครับ pin mode Pin mode ตัวนี้จะหมายถึง การ เรียกใช้งานขา ใน Arduino ของเรา ตอนนี้เราต่อที่ขา ดิจิตอล5นะครับ แล้วก็ใส่ 5 ตามด้วยคอมมา ทีนี้เราจะเซตเป็น output หรือ input ทีนี้ เราก็ต้องมาดูการทำงานของเรา เราจะส่งกระแสไฟเข้าไปที่ หลอด LED ฉะนั้นเราก็ต้องเซตเป็น output นะครับ output เสร็จแล้วจากนั้น เรามาสร้างอีกหนึ่งฟังก์ชันก็คือ void loop void loop ก็บอกอยู่แล้วว่าเป็น loop loop ก็คือการทำซ้ำนั่นเอง เราจะให้โปรแกรม ของเราทำอะไรซ้ำๆทีนี้ การที่เราจะสั่งงานให้หลอด LED ติด เราจะต้อง เขียนโปรแกรม สั่งให้ สัญญาณไฟมันวิ่งออกจาก ขา 5 นะครับ ก็คือคำสั่ง Digital Write นะครับ Digital ระวังตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะนักเรียน ครูจะพิมพ์ช้าๆนะครับ ถ้าพวกเราตามไม่ทันนักเรียนก็ ทำการกด stop ไว้ นะ แล้วก็พิมพ์ตาม ทีนี้ Digital Write ของเราเนี่ย ก็คือการ พิมพ์ผิดนะ เขียนสัญญาณ ดิจิตอลลงไปที่ขา 5 และทีนี้จะเขียนสัญญาณอะไรลงไป การที่จะให้ไฟติดนะครับ มันก็ต้องเขียนสัญญาณ high ลงไปนะ ทีนี้เราจะเขียนตลอดเลยเหรอ ไม่นะครับ โจทย์คือให้มันกระพริบ แสดงว่าการกระพริบก็คือการติดและก็ดับ ทีนี้เราจะให้มันติดดับยังไง เราก็ ใช้การเอาคำสั่ง delay มาควบคุม delay จะเป็นตัวควบคุมว่า หรือหน่วงเวลานะครับ หน่วงเวลาคำสั่งข้างบนนะครับ จะให้มัน ติด กี่วินาที เดี๋ยวเบื้องต้นจะเอา 1,000 millisec ก่อนนะครับ ก็คือ 1 วินาที พอติดเสร็จจะให้ทำอะไรครู copy นะครับ พอติด 1 วินาทีแล้ว ครูจะให้มันดับ มันดับก็เหมือนเดิมครับ digital write นะครับ แต่สถานะที่เขียนไปจะไม่ใช่ high แล้ว จะเป็น low ก็คือเขียนสถานะ ไฟ ดับนะพูดภาษาเราก็คือไฟดับนะครับ ที่ขา 5 เหมือนเดิมนะครับ แล้วมันจะดับตลอดหรือไม่ไม่นะครับ จะดับแค่ 1 วิ จากนั้นโปรแกรมจะทำการวนเข้ามาทำคำสั่งแรก จะทำอยู่อย่างนี้นะ เพราะเราเขียนใน void loop ทีนี้เรามา test โปรแกรมนะครับ กดไปที่ start simulator start simulation สังเกตนะครับ ไฟจะติดและก็ดับ 1 วิ ทีนี้ครูลองให้มันเร็วขึ้นครูจะใส่ 500 millisec นะครับ ก็คือครึ่งวินาทีนะ start ครับปึ๊บ เห็นไหมฮะ สังเกตได้ว่ามันจะกระพริบเร็วขึ้น เสร็จแล้วครับ การเขียนโปรแกรมควบคุมเบื้องต้นนะ ถ้าใครไม่ทันก็กด pause เอ้ย กด stop ไว้นะครับ